เวลาไปพบคุณหมอหรือว่าไปตรวจนะคะ ก็อย่าลืมขอผลตรวจกลับมาด้วยนะคะ ถ้าเราไม่อยากฟอกไตไม่อยากล้างไตนะคะ เราก็ควรที่จะทราบผลตรวจเลือดของเรากลับมานะคะ เพื่อที่เราได้ปรับอาหารดูแลได้อย่างเหมาะสม ให้สอดคล้องกับผลตรวจของเรานะคะ3ค่าไตสำคัญที่ผู้ป่วยโรคไตควรทราบนะคะ โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคไตในระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 ค่ะ นั่นก็คือค่า GFR น้อยกว่า 45% นะคะ ก็อยากจะมาย้ำเตือนอีกครั้งนะคะ เวลาไปพบคุณหมอหรือว่าไปตรวจนะคะ ก็อย่าลืมขอผลตรวจกลับมาด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ดูแลควบคุมปรับเรื่องอาหารได้อย่างเหมาะสมนะคะ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่าแรกเลยนะคะ นั่นก็คือค่า BUN นะคะสำหรับค่า BUN ตัวนี้เราควรดูแลให้อยู่ในช่วง 10-20 นะคะ ถ้าเกิดว่า BUN เราสูงแสดงว่าเราทานโปรตีน ทานอาหารกลุ่มที่ให้โปรตีนเยอะมากเกินไปนะคะซึ่งอาหารที่ให้โปรตีนนะคะก็จะมีอยู่ด้วยกัน 4 กลุ่มหลักๆค่ะ กลุ่มแรกเลยนั่นก็คือกลุ่มของเนื้อสัตว์เนื้อปลาเนื้อไก่ไข่ขาวนะคะ เหล่านี้เราจะต้องทานในปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะคะ ตัวที่ 2 ก็คือข้าวนะคะ ข้าวสำหรับไตระยะ 3B 4 5 ก็คือข้าวสวยข้าวขาวนะคะและก็จะเป็นกลุ่มของแป้งค่ะ แป้งก็คือพวกเส้นเล็กเส้นหมี่เส้นใหญ่นะคะ เหล่านี้ก็จะให้โปรตีนเหมือนกันค่ะ กลุ่มที่ 3 นั่นก็คือผักค่ะ และกลุ่มที่ 4 ก็คือผลไม้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วในผู้ป่วยโรคไตระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 เราต้องจำกัดปริมาณการทานโปรตีนนะคะ เราก็จะต้องคำนวณออกมาว่าปริมาณการทานโปรตีน ปริมาณการทานเนื้อสัตว์ข้าวแป้งผักผลไม้ของเราในแต่ละวันเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะเพื่อที่เราจะได้ควบคุม BUN ให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม โดยเฉพาะคนที่ค่า BUN สูงมากเกินกว่า 50 ขึ้นไปแล้ว เราก็จะต้องเข้มงวดเรื่องของโปรตีนมากๆเลยนะคะ หลายๆท่านเนี่ยเข้าใจว่าเนื้อปลาผู้ป่วยโรคไตสามารถทานได้ แต่ว่าทานเนื้อปลาวันละครึ่งตัววันละ1ตัว แสดงว่าคุณทานเยอะเกินไปค่า BUN ก็จะสูงมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นแล้วต้องไปคำนวณแล้วก็ปรับให้เหมาะสมนะคะถ้าเกิดท่านใดที่ยังไม่เคยคำนวณหรือว่าคำนวณไม่ถูกนะคะก็ inbox ทางแชทเข้ามาได้เดี๋ยวช่วยคำนวณให้ได้นะคะแต่ก็ต้องทราบว่าคนไข้เนี่ยไตระยะที่เท่าไหร่ส่วนสูงเท่าไหร่เพศหญิงหรือเพศชายนะคะแจ้งกันเข้ามาเดี๋ยวช่วยคำนวณให้ได้นะคะอันนี้ก็คือค่านี้ เราก็ต้องดูแลให้อยู่ในช่วง 10-20 นะคะหรือว่าถ้าเป็นระยะ 3B 4 5 ก็จะให้ดีก็คือ 30-40 นะคะก็คืออยู่ในค่าที่ดีเลยนะคะและค่าที่ 2 ที่ควรทราบนั่นก็คือค่าครีเอตินินค่ะค่านี้นะคะผู้หญิงไม่ควรเกิน 1.1 ผู้ชายไม่ควรเกิน 1.2 นะถ้าค่าครีเอตินินสูงแสดงว่าไตเราทำงานหนักมากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ค่า GFR ของเราลดต่ำลงนะคะเพราะว่าค่า GFR ค่ะค่าที่3นะคะค่า GFR เกิดมาจากการคำนวณโดยใช้ค่าครีเอตินินเพศและอายุของคนไข้ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องไปดูที่ค่าครีเอตินินร่วมด้วยนะเพื่อที่จะทำให้ค่า GFR ของเราเนี่ยมากขึ้นเราก็ต้องดูแลให้ค่าครีเอตินินเนี่ยน้อยเข้าไว้นะคะยิ่งน้อยยิ่งดีสำหรับค่าครีเอตินินนะคะแต่ค่า GFR เนี่ยยิ่งมากยิ่งดีนะคะ GFR สำหรับคนปกติทั่วไปก็คือมากกว่า 100% นะคะแต่ถ้าเกิดว่าไตเริ่มเสื่อมแล้ว GFR ก็จะค่อยๆลดลงไปตามระยะของไตนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาไปพบคุณหมอนะคะ ก็จะต้องทราบ 3 ค่านี้กลับมานะ BUN ครีเอตินิน และก็ GFR นะถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้ค่า GFR ของเรานั้นน้อยกว่า 10% นะหรือว่าไปไตระยะที่ 5 แล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่คุณหมอจะคุยเรื่องของการวางเส้นเตรียมฟอกไตล้างไตเกิดขึ้นได้นะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราไม่อยากฟอกไตไม่อยากล้างไตนะคะเราก็ควรที่จะทราบผลตรวจเลือดของเรากลับมานะคะเพื่อที่เราได้ปรับอาหารดูแลได้อย่างเหมาะสมให้สอดคล้องกับผลตรวจของเรานะคะสำหรับท่านใดนะคะที่มีคำถามหรือข้อสงสัยหรือว่าอยากจะให้ช่วยคำนวณสัดส่วนอาหารก็ inbox ทักแชทเข้ามาได้นะคะหรือว่าอยากจะได้ข้อมูลความรู้เพิ่มเติมในการดูแลอาหารผู้ป่วยโรคไตแนะนำเล่มนี้เลยค่ะคู่มือกินดีไตดีชีวีมีสุขนะคะเล่มนี้เป็นขนาด A4 นะคะรวบรวมสาระความรู้สำคัญที่ผู้ป่วยโรคไตควรทราบและมี 100 เมนูอาหารคาวแนะนำ 25 เมนูขนมหวานแนะนำและอีก 15 เมนูเครื่องดื่มแนะนำไว้เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคไตเลยนะถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ inbox ทักแชทเข้ามาได้ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะคะในนี้ปริ้นสีทุกหน้านะคะตัวหนังสือตัวใหญ่นะคุณพ่อคุณแม่สามารถดูได้ชัดเจนมากๆเลยนะถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ติดตามสาระสุขภาพดีๆได้ทาง LINE @aomsarinee หรือที่ Facebook กินดีไตดีชีวีมีสุข by คุณอ้อมสารินี หรือที่ YouTube กินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินี และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาอ้อมมีสาระสุขภาพดีๆมาฝากในคลิปถัดไปค่ะ